สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยว 3 วัน 2 คืนที่ยอร์กกันนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อาจจะเปิดคลิปน่ากลัวไปนิดนึง แต่สถานที่ที่เราจะไปในวันนี้คือเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดของประเทศอังกฤษ นั่นก็คือเมืองยอร์กซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษนั่นเอง ซึ่งเมืองนี้นะคะก็จะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็ยังมีเรื่องลี้ลับมากมาย แล้วก็ยังเป็นเมืองในฝันของเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะ ที่ชื่นชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ วันนี้เราก็จะพาไปดูสถานที่ที่เป็นแรงบันดาลใจในภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์อีกด้วย ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือเซนต์แมรี่แอบบีนะคะ ซึ่งเป็นซากอาคารโบราณที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี และยังมีพิพิธภัณฑ์ยอร์กนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกัน เพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมซากโบราณแล้วก็ฟอสซิลได้ค่ะ
ซึ่งสถานที่ถัดไปนะคะ ที่เราจะพาทุกคนไปชมก็คือตลาดแชมเบิลซึ่งเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงมาจากภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้เขียนนำไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งในฉากนั่นเอง และที่นี่ก็ยังมีร้านค้ามากมายให้เราได้เลือกช็อป ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึก ขายของสะสมหายาก ร้านขายเครื่องประดับ และยังมีร้านอาหารหลากหลายสไตล์ให้นักท่องเที่ยวได้ลองไปทานอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ก็อย่าลืมซื้อของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองพาเพื่อนๆไปดูร้านค้าต่างๆในตลาดว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และนี่ก็คือบรรยากาศภายในตลาดแชมเบลส์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของอาคารร้านค้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของยอร์กที่ทุกคนจะได้เห็น ตัวอาคารจะออกแบบมาในลักษณะที่บิดเบี้ยว เหมือนไม่ได้ตั้งใจ แต่ใครจะรู้ว่าอาคารเหล่านี้ได้สร้างขึ้นมามากกว่า100 ปีแล้ว และในที่สุดเราก็เดินมาถึงหน้าร้านแห่งหนึ่งที่ทุกคนรอคอย ถือได้ว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งในตลาดแชมเบลส์ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะมาจากไหนก็ตาม แต่จะต้องมาหยุดที่ร้านนี้เพื่อถ่ายรูป เพื่อนๆคิดออกไหมคะว่านี่คือร้านอะไร
บางคนอาจจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้ฟ้ากำลังอยู่ในร้านที่มีชื่อว่า The Shop That Must Not Be Named ที่นี่ก็คือร้านขายของที่ระลึกจากภาพยนตร์ Harry Potter นั่นเองค่ะ แล้วฟ้าก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นแฟนของภาพยนตร์ Harry Potter เรียกได้ว่าเป็นร้านในฝันเลยที่อยากมาที่สุด แล้ววันนี้ก็ได้มาที่นี่แล้ว แฮปปี้มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานที่ถัดไปเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ที่ฟ้ากำลังจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมนี่ก็คือ Clifford's Tower ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในยอร์กนั่นเอง หอคอย Clifford Tower คือส่วนหนึ่งของปราสาทในยุคกลางที่ยังคงเหลืออยู่ในตอนนี้ เคยถูกใช้เป็นคุกและโรงกษาปณ์ในสมัยนั้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ต้องมาแวะที่นี่ให้ได้นะคะ ตอนนี้ฟ้ากำลังจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูห้องน้ำของกษัตริย์ในสมัยนั้นกันค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำที่ยังเหลืออยู่ให้เราได้เห็น เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง และนี่ก็คือภายในห้องน้ำที่เคยถูกใช้จริงๆในตอนนั้นค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดาดฟ้าของหอคอยกันบ้างดีกว่าค่ะ เท่าที่ทราบมาดาดฟ้านี้สามารถชมวิว 360 องศาของเมืองยอร์กได้เลย เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามุม 360 องศานั้นจะสวยแค่ไหน เป็นวิวที่สวยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่อย่าลืมแวะถ่ายรูปกันนะคะ สถานที่ถัดไปนะคะ เป็นสถานที่เที่ยวที่ไม่ควรพลาด เพราะที่นี่คือสถานที่สำคัญของเมืองยอร์ก และยังเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคน และที่นี่ก็คือมหาวิหารยอร์ก เมื่อเดินเข้ามาภายในเราก็จะเห็นโถงทางเดินที่โอ่อ่ากว้างขวาง และสถาปัตยกรรมที่สวยงามในสมัยนั้น ความโดดเด่นของมหาวิหารยอร์กคือ ตัวอาคารมีการตกแต่งด้วยกระจกสี และโบสถ์ที่มีความสวยงามแบบโกธิก ซึ่งถูกออกแบบมาในช่วงยุคสมัยกลางของคริสตศาสนาแห่งแรกๆของประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะที่นี่ก็ได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าชม และก็ยังเป็นสถานที่สำหรับพระมหากษัตริย์ที่ใช้สำหรับประกอบพิธีทางศาสนาด้วยค่ะ
ภายในอาคารก็จะมีศิลปะแกะสลักหินให้เราได้ชม แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับฝังบุคคลสำคัญทางศาสนาในสมัยนั้น นับได้ว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมาก และบนกระจกสีที่เรากำลังชมอยู่นั้น ก็ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์เอาไว้ด้วยค่ะ เป็นสถานที่ที่งดงามและน่าสนใจทีเดียวค่ะ ตอนนี้ฟ้าเจอเงินของประเทศไทยด้วย ที่นี่น่าจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยมาเยือนเยอะพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว เดินผ่านข้างทางก็เจอม้าหมุนสำหรับเอาไว้ให้เด็กเล่น อุ๊ย เจอเด็กอยากเล่นหนึ่งอัตราค่ะ และตอนนี้ฟ้ากำลังจะพาเพื่อนๆไปนั่ง time machine ย้อนเวลาไปในช่วงยุคสมัยไวกิ้งในปี 960 กันค่ะ และที่เรากำลังรับชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือวิถีชีวิตของชาวไวกิ้งในสมัยนั้น ที่ได้จำลองมาให้พวกเราได้รับชมกัน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Jorvik Viking Center ค่ะ เพื่อมาชมวิถีชีวิตชาวไวกิ้งที่ได้แสดงเอาไว้ในบริบทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ การค้า การประมง และวิถีชีวิตอื่นๆ และนี่ก็เป็นหญิงสาวชาวไวกิ้งที่กำลังทำการทอผ้าและก็ส่งเสียงฮัมเพลงไปด้วย
We are now moving into propagated cell.
ถ้าเราได้เข้ามาที่ Jorvik Viking Center เราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศที่ทำให้เราได้รู้สึกเหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ในช่วงเวลาเหตุการณ์นั้นๆเลยค่ะ และที่นี่ก็ทำให้เราได้รับความรู้มากมาย เพราะว่าจะมีการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้เข้าใจวิถีชีวิตของชาวไวกิ้งอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ เพื่อนๆคิดว่าชายชาวไวกิ้งคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ แต่อยากจะบอกว่าตอนนี้ฟ้ากำลังได้กลิ่นไม่พึงประสงค์อยู่ค่ะ และคิดว่านี่ก็คงจะเป็นหลักฐานที่ชายชาวไวกิ้งคนนั้นได้ทิ้งเอาไว้ เพราะว่านี่คืออุจจาระของชาวไวกิ้งที่ถูกค้นพบค่ะ เดินกันมาทั้งวันแล้วรู้สึกหิวมาก ตัดภาพมาที่ร้านอาหารดีกว่าค่ะ ต่อให้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ยังมีซูชิเนี่ยแหละที่เยียวยา ถ้าจะมาเป็นสายพันธุ์แบบนี้ก็หยิบกันเพลินๆไปเลยจ้า กินของคาวเสร็จแล้วก็ตามด้วยของหวาน ท้องอิ่มแล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริป 3 วัน 2 คืนที่ยอร์ก เพื่อนๆชอบไหม ถ้ายังไงเอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ